ดวงประจำวันที่ 26 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันอังคาร การเงิน ช่วงนี้ฐานะการเงินดีพอสมควร คุณมีรายได้จากงานประจำที่มั่นคง แม้การเก็บเงินจะค่อนข้างน้อยไปสักหน่อย แต่คุณสามารถหาหนทางเพิ่มได้ ความรัก คนมีคู่ แค่มองตาก็รู้ใจ คู่ของคุณไม่ต้องการการแสดงออกอะไรมากมาย คนโสด มีโอกาสทำความรู้จักกับคนที่มีนิสัยคล้ายๆกัน มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาว การงาน ก่อนหน้านี้ค่อนข้างติดติดขัดขัดๆ แต่เมื่อคุณมีประสบการณ์จากการทำงานมากขึ้น ตอนนี้คุณจะรับมือทุกปัญหาได้อย่างง่ายดาย มีความสุขกับการทำงานมากขึ้น